นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาสาธิตการตั้งค่าความปลอดภัยเบื้องต้นบนตัว OPNsense นะครับ OPNsense เป็น firewall นะ ถ้าท่านใดยังไม่รู้ว่า OPNsense คืออะไร เดี๋ยวผมแปะลิงก์ข้างล่างเอาไว้ แล้วก็จะมีลิงก์ดาวน์โหลดของตัวซอฟต์แวร์ด้วยนะครับ ดูรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะทีนี้ผมจะมาทำการตั้งค่าเบื้องต้นโดยการกำหนดพอร์ต เดี๋ยวพอร์ตที่ผมจะกำหนดก็คือพอร์ตสี่สิบ แล้วก็พอร์ต สี่สี่สาม นะครับ อันนี้เบื้องต้นนะ แล้วก็พอร์ต ห้าสิบสาม ใช้ ดี เอ็น เอส นะครับ พอร์ตอื่นผมจะผมจะไม่ใช้งาน อ่า ล็อกอิน OPNsense อ่า เมื่อล็อกอินแล้วฟังก์ชันมีอยู่สอง มีอยู่หัวข้อเดียว ในในในหัวข้อเดียวเนี่ยทำทำสองหัวข้อย่อยนะครับ ก็คือ alias แล้วก็ไปทำที่ firewall rule นะ alias นี้เราไปสร้างกลุ่มพอร์ตก่อนที่เราจะอนุญาตนะครับเดี๋ยวคลิกไปที่ alias มันก็จะเห็นที่มัน list อยู่เนี่ยคือเป็นค่า default นะครับ คลิกเครื่องหมายบวกเข้าไป เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อนะว่าเป็นเป็น allow port แล้วกันนะครับ คือพอร์ตที่อนุญาต แล้วก็มาใส่ที่ content ตรงนี้นะครับ คือพอร์ต แปดสิบ enter แล้วก็พอร์ต สี่สี่สาม แล้วผมก็ enter นะสองพอร์ตเท่านั้นที่ผมอนุญาตให้ใช้งาน แล้วก็พอร์ต ห้าสิบสาม ตรงพอร์ต ห้าสิบสาม ก็ต้องมาใส่ที่กลุ่มเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเลือกใน list เลยนะครับทีนี้ทำไมเราถึงไม่ไม่เลือกใน list ของ แปดสิบ กับ สี่สี่สาม แล้วเพราะว่าสมมติถ้าเลือกใน list แล้วมันจะเพิ่มบรรทัดของ firewall rule firewall rule มันก็จะเยอะขึ้น แล้วก็จับให้ แปดสิบ กับ สี่สี่สาม เนี่ย ให้มันมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันเลยนะอ่าเดี๋ยวเราตั้งชื่อใหม่ว่า in in internet port ก็ได้นะครับ internet port นะครับ พอร์ตที่ใช้งานอินเทอร์เน็ต หลังจากนั้นก็ให้เซฟอ่าเดี๋ยวกันนะอ่าตัวนี้เลือกเป็นพอร์ตนะครับอ่าไม่ไม่ใช่เป็น host นะ ตรงนี้เลือกเป็นพอร์ตนะครับอ่าแล้วก็เอาใหม่ ตรงนี้เลือกเป็นพอร์ตก่อนนะครับ แล้วก็ แปดสิบ enter อ่าตัวทีตรงนี้ แปดสิบ enter แล้วก็ สี่สี่สามนะเมื่อกี้ผมเลือกเป็น host ไม่ใช่นะครับอ่าแล้วก็มีอยู่กลุ่มหนึ่งเนี่ยมี แปดสิบ กับ สี่สี่สาม นะ หลังจากนั้นให้เราเซฟก็จะได้ที่ชื่อว่า alias ที่ว่า internet port นะครับ ส่วน port ห้าสิบสาม ก็ไม่ต้อง เดี๋ยวเราไปเลือกใน list เลย เมื่อเราทำ alias แล้วให้เราไปที่ firewall firewall rule ตรงนี้ rule ตรงนี้ไปที่ LAN นะเพราะว่าเราจะบล็อกฝั่งของเราฝั่งของภายในออฟฟิศไม่ให้วิ่งออกพอร์ตอื่นนะครับ เพราะสมมติถ้าเขาใช้ BitTorrent หรือว่าเกมออนไลน์แบบนี้มันจะกิน traffic กิน bandwidth ภายใน network นะเราจำเป็นต้องบล็อกเอาไว้นะครับหลักการในการบล็อกนะครับก็คืออนุญาตพอร์ตที่จำเป็นเท่านั้น นอกเหนือจากนั้นให้บล็อกนะอ่าทำไมเราไม่ไปบล็อกระบุพอร์ตไปเลยอ่าก็อย่างเซิร์ฟเวอร์บางตัวอย่างแอปบางตัวหรือว่าอย่างตัว BitTorrent เองบางครั้งมัน random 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 port พอมัน random port แล้วมันบล็อกไม่อยู่นะครับถ้าเราบล็อกพอร์ตนี้มันก็จะ random ไปหาพอร์ตอื่นนะเหตุผลว่าเอ้ยทำไมเราไม่ไประบุบล็อกเป็นพอร์ตพอร์ตไปเลย บาง service บางตัวเนี่ยมันบล็อกแบบนั้นไม่ได้ มันจะ random เอานะครับเลยเราใช้หลักการนี่คือเปิดเท่าที่จำเป็น นอกนั้นให้บล็อกหมดนะอย่างภายในองค์กรก็อาจจะมี mail server ก็ได้ ก็ต้องเพิ่มเข้าไปนะครับ อาจจะ remote desktop ก็ต้องเพิ่มพอร์ตเข้าไป อาจจะ เอฟ ที พี อาจจะ Secure Shell พอร์ตยี่สิบสองเนี่ยก็ต้องเพิ่มเข้าไปนะครับ ถ้าเราไม่เพิ่มใส่นี่มันก็จะทำงานไม่ได้ มันก็จะทำงานไม่ได้ อันนี้ในคลิปนี้ผมแค่สาธิตก่อนนะครับ สาสาธิตเฉยๆว่าการบล็อกพอร์ตยังไง การอนุญาตแบบไหนนะครับ อันนี้ก่อนก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเราก็ add port ที่อนุญาตการใช้งานก่อนเนี่ยก็คือ แปดสิบ กับ สี่สิบ นะ คลิกเครื่องหมายบวก นี่ pass นะครับ direct direction นี่ in นะ มันมันมองจากว่าเราอยู่ที่ OPNsense แล้ว traffic มันวิ่งมาทางไหน จาก LAN เข้า OPNsense มันเลยมองว่าเป็น in ว่า traffic วิ่งเข้ามา แต่สมมติถ้าเป็นการดาวน์โหลด อันนี้คือในลักษณะการวิ่งออกนะ แต่ถ้าเป็นการวิ่งเข้านะครับก็คือการดาวน์โหลดเนี่ย มันก็จะลักษณะคือการวิ่งออกจาก OPNsense ไปยังตัว LAN เราก็ต้องเลือกเอานะครับ แต่นี้มันลักษณะคือการวิ่งออกคือเลือก in นะครับ โปรโตคอลเว็บไป แปดสิบ สี่สี่สาม เนี่ยมันจะเป็น ที ซี พี นะ <coughs> อ่าแล้วก็ source นะครับ คือ network ภายในก็คือ LAN network ส่วน destination ตรงนี้นะครับ ให้เราระบุ alias เข้าไปนะคลิกตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ว่า internet port พิมพ์ตัว i เดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้เลยนะว่า internet port จากนั้นก็ให้ save อ่าทีนี้จะสังเกตว่า rule อยู่ข้างล่าง firewall มันจะทำบนจากบนลงล่างนะครับ ถ้าแบบนี้มันไม่ทำกฎข้อนี้นะ มันจะเป็นทำกฎข้อแรกเลย ให้เราติ๊กตรงนี้ เราคลิกเครื่องหมายรูปดินสอกฎข้อแรกเนี่ย เดี๋ยวไอ้กฎข้อนี้มันจะอยู่บนกฎข้อแรกนะครับ เห็นไหมอยู่ข้างบนละ แล้วก็เซฟอ่าที่กฎข้อแรกไปละก็คือ แปดสิบ กับ สี่สิบสาม คือให้เข้าเว็บ อีกกฎข้อหนึ่งเนี่ย ก็คือตัว ดี เอ็น เอส นะครับ คือพอร์ต ห้าสิบสาม ให้ copy ตรงนี้เลย โคลนเนี่ย ที่ให้เลือกนะครับ จากเดิมมันเป็นอินเทอร์เน็ตพอร์ตที่เป็น alias ใช่ไหมตรงนี้ไหมคลิกให้เลือก พิมพ์ว่า ดี เอ็น เอส เลยครับ พิมพ์ว่า ดี เอ็น เอส เลย ตรงนี้นะครับที่ ดี เอ็น เอส มันมีทั้ง ที ซี พี แล้วก็ ยู ดี พี นะครับ ให้แก้ไขจาก ที ซี พี เป็น ที ซี พี แล้วก็ ยู ดี พี นะครับ อ่าอันนี้ก็เรียบร้อยละ จากนั้นให้เราเซฟ apply มันอยู่ใต้กฎข้อนี้นะครับ เพราะว่าเราโคลนมาจากกฎข้อนี้นะครับกฎสองข้อนี้ก็จะอนุญาตทั้งออกเว็บไซต์แล้วก็ใช้งาน ดี เอ็น เอส คือจริงๆมันก็คู่กันอยู่แล้ว คือถ้าเราอนุญาตให้ออกเว็บไซต์แต่ใช้งาน ดี เอ็น เอส ไม่ได้ มันก็เข้าเว็บไม่ได้ ถ้าแบบนั้นมันก็ต้องเข้าผ่านในตัวเบอร์ ไอ พี address นะครับ มันต้องของคู่กันอยู่แล้วครับก็คือถ้าอนุญาตให้เข้าเว็บ มันก็ต้องอนุญาตให้ใช้งาน ดี เอ็น เอส ด้วยนะครับทีนี้ที่บอก firewall มันจะทำจากบนลงล่าง เมื่อมันเข้าเว็บแล้วไอ้สองกฎขั้นนี้นอกเหนือจากนั้นนะมันไม่อนุญาตนะครับ อย่างตัวเนี้ยมันเป็นพอร์ต เก้าเก้าเก้า ใช่ไหมตอนนี้มันยังอนุญาตอยู่ นี้เดี๋ยวเราจะทำยังไงให้ไม่ให้อนุญาต คือเราไปเปลี่ยนกฎข้อข้อเดิมที่มันเป็น default ของมันเนี่ย ให้ไปบล็อก คลิกเครื่องหมายรูปดินสอนะครับ ให้เลือกบล็อกนะครับ แล้วก็เซฟเนี่ย apply อย่าลืม apply change ด้วย ในลักษณะนี้เวลามันเข้าเว็บแล้วถ้ามันเป็นพอร์ต แปดสิบ กับ สี่สิบสามเนี่ยมันเข้าได้อยู่แล้ว เพราะ action มันเป็น plus นะครับ แต่ถ้ามันไม่มีล่ะอ่ะอย่างเนี้ย เป็นพอร์ต เก้าเก้าเก้า แบบนี้นะครับ มันก็จะไม่ทำสองกฎข้อนี้ มันก็จะเลื่อนมาทำกฎข้อที่สามก็คือ มันก็จะบล็อกนะครับ อันนี้ที่ผมลองเข้าดู ผมจะไม่เข้าจากเบราว์เซอร์ตัวเดิมนะครับ ถ้าเข้าจากตัวเดิมบางครั้งมัน cache มันจำนะ enter เข้าได้ไหมอ่า เห็นไหมครับ เข้ามาได้ ในลักษณะนี้พอร์ต พอร์ตตัวเนี้ยถูกบล็อกไปแล้วนะครับ ก็เข้าใช้งานไม่ได้นะ อันนี้เป็นขั้นตอนการตั้งค่าตัว Security เบื้องต้นโดยเราจะกำหนดพอร์ตการใช้งานให้ User ภายใน Network นะครับ ในเคสนี้ก็คือแค่ให้เข้าเว็บก็พอนะ แต่อันนี้แล้วแต่นโยบายขององค์กรอีกว่าจะต้องอนุญาตอะไรบ้าง เปิดพอร์ตอะไรบ้างนะครับ ถ้ามีพอร์ตอื่นก็เข้าไปที่ alias แล้วไปแก้ไขตรงนี้ครับเพิ่มไปเลยก็ได้นะครับพอร์ตยี่สิบสอง enter พอร์ตอะไร พอร์ตหนึ่งหนึ่งแปดแปด enter นะครับ แบบนี้ แล้วก็เซฟเข้าไปนะแล้วไอ้ firewall rule ก็ไม่ต้องไปแก้ไขนะครับ เพราะว่าเราไปแก้ตรงนู้น เดี๋ยวค่านี้มันก็เปลี่ยนแปลงตามที่ alias เราแก้ไขอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการกำหนด security เบื้องต้นบน OPNsense โดยการระบุพอร์ตใช้งานครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ